สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุโขสุคน วันนี้ผมกับพาแฟนเพจแฟนคลับ ไปส่งงัวที่จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ ไปน้ำกันครับผม งัวแม่ไหนเนาะที่ว่าเอามาเบิ่งน้ำกันเลยครับผมโยดโยด สาวซ้ำน้อยครับผม นี่ครับมักผู้สาวซ้ำน้อย เจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยังแล้วครับ นี่นะครับสองสาวนี่นะครับเด้อ นะครับจะได้ไปส่ง FC ทางอุบลเนาะครับเนาะ อำเภอ เขื่องในครับผม ทีรีทีรีไปพุ่นนะครับน้ำกันฮอดคาดว่าจะได้กินข้าวแลงกับน้ำเพิ่นพอดีเนาะครับเนาะ นี่ครับสาวซ้ำน้อยสองตัวนี้นะครับผม ไปน้ำกันเลยครับ คันมันคนสาวซ้ำน้อยจังซี่ก็ คือสิประมาณ14 15เนาะครับเนาะ14 15คนตาน่ารักน่าชังแล้วครับ เป็นบุญปังหลังที่มาได้เจอแม่คุณ เอาละครับเบื้องสองฟังข้างทางนำกันนะครับเนาะ งัวชุดนี้ก็ที่ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้ FC ทางอุบลนะครับเด้อ ขาทกขาถอนหางมกหางดอกเนาะครับเนาะ รับประกันให้คืนเงินคืนงัวกันได้นะครับเด้อ ตรงนี้ ฝากให้แฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคนให้รับทราบนำกันนะครับผม รับหูนำกันเนาะครับเนาะ รับทราบกับแม่นรับหูนำกันเนาะครับเนาะ นี่ก็คือความชั่วของฮั้วเฉ่าเย่านะครับเด้อ คือบ่เห็นเอาไปส่งงัวจะเขียนี่มีแต่ถ่ายทำมาสิไปส่งให้นี่แหละครับ ไปนำกันให้ครับผม วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่าก็มีโอกาสได้ไปส่งทาง FC ทางอุบลนะครับเนาะ อำเภอเขื่องในนะครับ ตอนนี้ก็ฮั้วเฉ่าเย่าอยู่อำเภอกุดชุมนะครับเนาะ แม่นบ่เนาะเพิ่นสิว่า จังถ้าเบิ่งโรงพยาบาลกุดชุมนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้ตอนอยู่กุดชุมในอยู่ครับตอนนี้ อยู่ทางในอยู่นะครับเนาะ ผลครับต้นนาผลนะครับ ถนนใหญ่นะครับเนาะ เลิงนกท้ายโสธรนะครับเส้นนี้นะครับเด้อ เลี้ยวโค้งไปกับเลิงนกทาครับผมเลี้ยวซ้ายกับจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ ที่มีขี้คันคากตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม พญาคันคากคนว่า ที่ประวัติศาสตร์ที่ ผู้ใดได้ยินประวัติศาสตร์ของจังหวัดยโสธรก็สิย้านเนาะครับเนาะ ประวัติศาสตร์แนวใดดีครับ ก้องเขาน้อยครับผม ฆ่าแม่พะนะ ต่อมาน่ะก็มีอีกนี่ครับ บั้งไฟโก้แตงโมหวานนะท่านแตงโมหลายๆนะครับจังหวัดยโสทุกมื้อนี้คนก็ หักหอมปลูกกันหลายเนาะครับเนาะมันหักหอมเนาะครับผมว่ามีรายได้เขาเจ้าก็ปลูกเนาะครับเนาะ คนเฮาอยู่ได้เพราะเงินครับผมความขยันก็จังนั้นนะครับ คันบ่ขยันก็บ่ได้เงินเนาะครับเนาะคันบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินคือเก่า คือเก่านะครับ นี่ครับทีรี่ลงจังหวัดยโสธรครับผม อ้ายยังหักน้องคือเก่านะครับแต่เป็นคำคอยลอยแรงลงมาแน่แหละเนาะครับเนาะ บ่แน่หรอกครับหลายเติบ ผ่านอำเภอผ่าน โรงพยาบาลกุดชุมมาแล้วเนาะครับเนาะ ต้นนาเนี่ยก็จะเป็นบ้านสองคอนนะครับเด้อ นี่ครับโค้งๆนั่นนะครับบ้านสองคอน คือสื่อแนวนี้เพิ่นสิว่าแฟนเพจแฟนคลับก็ได้ กันสองคอนนี่รวมกันแล้วก็บ้านเฮาก็เอิ้นหนึ่งหาบแหล้วครับผม เอิ้นง่ายๆบ้านหนึ่งหาบเนาะครับเนาะ นี่แหละครับบ้านสองคอน รวมกันแล้วกับบ้านหนึ่งหาบครับ หาบหนึ่งก็ทำสองคอนเนาะครับเนาะ หาบดีกว่า คอนนอนดีกว่านั่งเลยครับผม โอ้ยป้ายเด่นแต่งานกับพุ่นนะครับปั๊มปตทนะครับนะเบิ่งขี่กันข้างใหญ่นำกันครับผม ว่าใหญ่ส่ำใด พุ่นครับ ทีรี่เข้ามานะครับนั่นนะครับขี่กันข้างใหญ่ แวบใหญ่เนาะครับเนาะเบิดเท่านั้นครับทางใหญ่ อันนี้ว่าหัวเฉียวเจ้าตัวเนาะครับเนาะใหญ่ดีนะครับเนาะขี่กันขากตัวนี้บ่ธรรมดาครับ คันเอาไปป่นนี่โอ้ กินบ่ จังเบิดจังหวัดนี่กินบ่เบิดแล้วครับ ใหญ่ครับอีหลีนี่ครับขี้คันคากตัวนี้ แต่ว่าใส่น้ำหลายๆนะครับ <laughs> คันสิไปป่นก็ได้ จังสิกินเบิดจังหวัดบ่เบิดเนาะครับเนาะ ใส่น้ำหน่อยเบิดคือเก่าครับผม โอ้ยบ่ไปทั่วได้เจ้ามาเจ้าเพิ่นสิว่าป่นขี้คันคากว่านี่แม่เพิ่นสิว่า <laughs> ว่าเจ้าบ่เคยกินนะครับว่าเจ้าก็เว้า หยอกเว้าแง่แฟนเพจแฟนคลับซื่อๆนะครับผม เพื่อจะได้เบิ่ง สองฝั่งข้างทางแบบเปิดเผยเพลินๆไปนำกันเนาะครับเนาะ สี่แยกตรงนี้ก็ถนนเจ้าเสด็จครับผม ถนนเจ้าเสด็จนะครับเนาะ มองนี้นะครับ วัดหนองแสง นะครับหัวเช้าก็มีความสุขใน กับเหตุการณ์เหตุงานเนาะครับเนาะ ความสุขของคนก็บ่ แตกต่างกันนะครับบางคนก็ได้ บางคนก็มีความสุขได้กินเหล้าเนาะครับเนาะบางคนก็ได้ กินเหล้าบางคนก็มีความสุขหลายครับผมส่วนสีเฮฮาไปมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็หัวเช้าก็หนึ่ง มีความสุขอีหลีนะครับเนาะได้ไปถ่ายทำคลิปให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่ง ในด้านกินเหล้าเมายาก็ กินเมาอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าหัวเช้ากินเป็นเวลาครับผม เวลากินจะกินเนาะครับเนาะเวลาบ่กินก็บ่กินนะครับเด้อ แม่นแล้ว <laughs> เจ้าว่าถือครับกันที่ว่า FC ก็ได้ แต่บ่ได้สำเร็จให้เมาครับผม รับผิดชอบหน้าที่เจ้าของนะครับเนาะ รับประกันตรงไหนกันนั่นนะครับผม คือความชัวร์ๆจากหัวเจ้าเจ้าเนาะครับเนาะ คันที่สั่งตัวนี้แม่นี่ก็ล็อกคลิปผมไว้เลยครับผม เก็บคลิปไว้เลยเนาะครับเนาะนี่เดี๋ยวเจ้า มารับประกันค่าทกค่าถอนหางมองหางดอก มันค่าทกค่าถอนทั้งหางมองหางดอกมาเอาหัวเจ้าขึ้นไปเด้อเอาเงินไม่ค่อยพร้อมมาสั่นนะครับเด้อ ได้การเลยครับผมความชัวร์ๆของหัวเจ้าเจ้าเนาะครับเนาะ ได้การเลยครับ อ้างอิงมาเลยเนาะครับเนาะ ก็จะได้นำเงิน ไปให้ FC นะครับผม แล้วก็ที่เอางัวกลับเนาะครับเนาะ นี่นะครับคือความชัวร์ความจริงใจของหัวเจ้าเจ้านะครับเด้อ บ่มีหมกเม็ดนะครับเด้อ ที่ว่ากระร่อนเล่เหลี่ยม หลายเหลี่ยมหลายนั่นบ่มีนะครับเด้อ หัวเจ้าเจ้าเหลี่ยมเดียวเหลี่ยมเดียวครับผมเหลี่ยมเดียวเหลี่ยมเดียวเหลี่ยมเดียวนะครับเนาะเหลี่ยมใดที่ครับตรงไปตรงมานั่นนะครับ คนเฮาหัวเจ้าก็ยึดถืออย่างเดียวครับซื้อกินไม่หมดคดกินไม่ได้นานนะครับผม ยึดถือตรงนั้นนะครับเด้อ คือถึงบิดรมารดาเพิ่นบอกมาเนาะครับเนาะถึงปู่ สังกยา ตาสังกะสีซั่นนะครับอีหยัง เพิ่นบอกมาเนาะครับเนาะยึดถือตรงนั้นครับผม FC บางคนก็ว่า พักนี้บ่เห็นร้องเพลงเลยเพิ่นว่า ร้องเพลงนำแหน่นะเพิ่นว่า จักหน่อยก็ยังดีเพิ่นว่า ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ FC ทุกผู้ทุกคน ที่อยากได้ยิน เสียงเว้าเสียงร้องเพลงของหัวเฉาเย้านะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม ที่ขอบคุณหลายก็นั่นก็คือขอบคุณหลายๆที่แฟนเพจแฟนคลับ ให้ไว้ความวางใจกับหัวเฉาเย้านะครับเนาะ หัวเฉาเย้าก็ทำหน้าที่ไม่ให้แฟนเพจแฟนคลับผิดหวังเท่านั้นครับผม ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นครับ อ๋อหมากครับหน่อยช่องหมากนะ ไปหน้าหาแม่ให้เลยเนาะแม่เกี่ยวเขาให้เลยเนาะ ย่านแม่นอยู่ครับผมย่านแม่ ย่านเป็นแม่เกี่ยวเขาอยู่ ว่าแล้วก็ร้องเพลงยังเพลงกันนะครับ ออดโฟเอ็ดเนาะครับเนาะ คอยนวลอยู่ที่สวนลำไยท่านออดโฟเอ็ดว่า แต่ว่าหัวเจ้านี่ รอแฟนเพจแฟนคลับอยู่ทุกหม่องทุกวันนะครับเนาะ ว่าแต่มีหม่องใดมีงัวรอแฟนเพจแฟนคลับอยู่หม่องหันล่ะครับผม แนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับเนาะครับเนาะ ว่าตัวนี้เป็นเอาบ่ตัวนั้นเป็นเอาบ่เนาะครับเนาะ นั่นครับเป้าหมายของหัวเจ้า ก็คือที่ดีก็นั่นก็คือ ซอย เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงัวเนาะครับเนาะให้คำแนะนำพร้อมนะครับ ในด้านเรื่องงัว งัวแม่นี่เป็นจังไหนจังไหนมีปัญหางัวเกี่ยวกับตรงนั้นตรงนี้โทรปรึกษาได้นะครับเด้อ บ่แม่นหมอครับผม แต่ว่าในด้านเรื่องงัวเรื่องควายนี่พอฮู้อยู่นะครับเนาะฮู้หลายเติบพุ่นนะครับผม อ๋อว่าสิร้องเพลงลืมเลยบัดครับโอ้รถจกก็ได้ <laughs> หาจกเข้าบ่นั่น โอ้เบิ่นครับว่า โอ้ ฝนตกลงมาถนนหนทาง พังชำรุดเสียหายเนาะครับเนาะรถแมคโครก็มีงานเฮ็ดแล้วมันครับ คือกันกับฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับ ได้ถ่ายทำแฟนให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งงัวเบิ่งควายนะครับเนาะก็ได้ จัดส่งให้แฟนเพจแฟนคลับที่นะครับ แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ มาส่งให้ในเด้อได้การครับผม งัวควายตัวนี้จะมีปัญหาตรงใดตรงใดแน่ ฮั้วเฉาเย่าบ่ปิดบังนะครับเด้อมีตำหนิตรงใดแน่บ่ปิดบังครับผมบ่ได้หลอกขายเนาะครับเนาะตรงนี้ก็ได้ บอกตรงไปตรงมาครับผม แฟนเพจแฟนคลับคืออยากมาเบิ่งตัวใดที่ฮั้วเฉาเย่า ไล่ให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มักอยู่แต่ว่ายังของใจอยู่หั่นบ่ต้องมาเบิ่งก็ได้นะครับเด้อบ่ต้องเสียค่ารถมาบ่ต้องเสียเวลาครับผม ถ่ายซ้ำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนี่ย พามันย่างเนี่ยพามันแล่นนำก็ได้ว่าซั่นเด้อครับเด้อฮั้วเฉาเย่าจัดให้เลยครับผม นี่แหละครับคือความชัวร์ ของฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ จัดให้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉาเย่าอยู่เนาะครับเนาะที่ให้ความไว้วางใจกับฮั้วเฉาเย่านั่นแหละครับ ฮั้วเฉาเย่าจัดให้ได้เนาะครับเนาะเรียกร้องมาจัดให้ทันทีครับผมบ่ได้นัดวันประกันพรุ่งเนาะครับเนาะ ในด้านสั่งจองงัวก็คือเก่าเนาะครับผม ในด้านสั่งจองงัวก็ได้ ในด้านสั่งจองงัวก็คือ ผู้ใดสั่งก่อนได้ก่อนนะครับเด้อ สั่งไว้แล้วคือว่า FC มักหลาย อยากมัดจำก่อนที่เนาะครับเนาะบ่มั่นใจอยากมัดจำก่อนก็ได้นะครับเด้อ ฮั้วเฉาเย่าให้สิทธิ์คนมัดจำก่อนนะครับเด้อตรงนี้เนาะครับเนาะ ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าเปิดไว้ 15,000 บาทที่เนาะครับเนาะหัว FC สั่ง มักแล้วถึกตาต้องใจแล้ววางมัดจำไว้แล้ว 15,000 บาทที่เนาะครับเนาะ ฮั้วเฉาเย่าก็สิขายในราคานั้นนะครับให้ผู้มัดจำคนแรกเลยนะครับเด้อ คนมาทีหลังเนี่ยให้ 30,000 40,000 ฮั้วเฉาเย่าก็บ่ให้นะครับเด้อ นี่คือความจริงใจจากฮั้วเฉาเย่าเนาะครับเนาะ <coughs> โอ้ย เอาครับฟังเพลงจังหน่อยบัดว่าสิร้องเพลงแต่โดนน่ะบ่ได้ร้องจักเทื่อ มัวแต่เว้ายาวอยู่หั่นน่ะโอ้ยเว้าอยู่หั่นน่ะเจ้าถ้าฟังเพลงยังบ่ได้ฟังอยู่เทื่อวันที่ว่าฟังจังหน่อยครับผม พี่คอยนวลอยู่ที่สวนลำไย คอยเสียจนกลุ้มใจ เอาครับไว้คลิปหน้าค่อยร้องต่อนะครับเด้อฟังซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะโอ้ยร้องหน่อยครับเจ้าเพิ่นสิว่า คลิปหน้าค่อยฟังนะครับเนาะฟังเต็มๆนำกัน คลิปนี้ก็รู้สึกว่าที่ นั่นนะครับเร่งรีบนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม ถ้าบ่ค่ำบ่มืดก็สิตอนเอางัวลงก็สิถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ แฟนเพจแฟนคลับ FC สู่คู่ทุกคนที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ แวบแวบ ใกล้สิเข้าตัวเมืองยโสแล้วครับบัดนี้